สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ หมดจัดอันดับ ในแดนชำระบาปนะครับตอนนี้ก็ลงโมเฮานะครับ คอมมิตี้ครับ น้อยสามตัวครับ ลงมาสามตัว ตีทับ เราก็จะไฟท์เลยครับ เราบอก เราบอกคนในทีมแล้วว่าเราจะเอาแน่นอน สู้ครับ นี่นี่โอ้โห ไม่เจอปืนทำยังไงจังหวะนี้ โอ้โห แล้วศัตรูได้ปืนแล้ว อ่ะซอล้มไป ซอไปบังกระสุนให้ผมเรียบร้อย ตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่งหาปืนอยู่ทำยังไงเนี่ย โอ้ยโดนอีกแล้วตายแล้วครับจังหวะนี้ ได้เป็นปืนอาร์คมา ใจไปสู้แล้วปาดยิง โชคดีโดนหัวดาวไปแล้วมีเพื่อนมันซ้อนครับ รีบโดนซ้ำก่อนเลย นะครับจังหวะนี้เจ้าบีเข้าไปชักลงมาไปโอ้โหดาวครับ เรามีเจ้า คำหวานเอ้ยไม่ใช่อะไรอะโนอาโนอาครับ โนลาหรือโนอาไม่รู้ เก็บไปได้ ตอนนี้มีผู้หญิงขึ้นป้อมครับแจ้งแจ้งแจ้งเพื่อนแล้วโอ้ยผู้หญิงขึ้นป้อมทำไง อืมระวังขึ้นป้อมแล้วมันขึ้นป้อมแล้วโอ้ยแล้วเพื่อนขึ้นมาซ้อนอีก โชคดีเก็บดาวไป จะทำไงครับไม่กล้าขึ้นใจยังไม่ถึงครับ ทำไงทำไงทำไง น้องผมโยนระเบิดไปแล้วโนอาโยนระเบิดไปผมจะขึ้นชาร์จแล้วครับ ขึ้นชาร์จตั้งไอ้วอลปิดโอ้โหผู้หญิง นี่น่าจะเป็นผู้หญิงเล่นนะครับ โนอาขึ้นมาซ้อนแล้ว ผมเน้นชัวร์ครับไม่ไม่เน้นเก่งอ่ะ ไม่เน้นเก่งคนเดียวครับเน้นทีมมากกว่าเน้นลุมมากกว่า ครับแล้วเก็บไปได้ครับเคลียร์ โอ้ถ้าจังหวะนี้โอ้ยโดนโดนยิงดาวเข้าไปอีกโอ้ ไม่รู้แอบตอนไหน น้องๆซ้อนทันเห็นไหมครับ ตอนนี้แหละทีมเวิร์คครับอีกคนนึงชุบอีกคนนึงยิงกันนะโอ้โห นี่แหละทีมเวิร์ค เอ๊ะว่าแต่เอ๊ะหำหวานหายไปนานเลยนะ ไม่เห็นเข้ามาเล่นเลยครับ นี่ตอนนี้เขาน่าจะเจ็บมาแล้วครับผมยิงแค่เม็ดเดียว นี่แล้วโดนรถชนโอ้แก๊งมอไซค์เยอะมากยอมรับ แก๊งมอไซค์เยอะมากนี่พยายามยิงรถผมพยายามยิงแต่มันไม่ล็อกครับ ไม่ไหว พยายามหลบเพราะมันวิ่งเข้ามาหาผมแล้วนี่หลบ เนี่ยที่จังหวะนี้ที่ซ้ำศพอะเพราะผมโมโหไงครับ ไม่ใช่ว่าผมผมคุมอารมณ์ไม่อยู่นะแต่พวกมันเล่นแต่รถกันจริงๆนะ โอ้โหมันแบบ มันเกรียนปั่นไปทั่วเลยอะมันไม่เกรงใจอะไรลูกปืนเลย เล่นเกรียนกันอย่างเดียวเลยหาพวกนี้ ไม่ใช่ว่าผม เลยคุมอารมณ์ไม่อยู่ว่าคุมอารมณ์อยู่แต่ผมหมั่นไส้อยากบอกให้มันรู้ไงว่าผมไม่ชอบ ไอ้การขับรถกวน <coughs> นี่จังหวะนี้โอ้โหดาวไปครับ เหลือสองตัวสุดท้ายก็คือไอตัวไอวอลขาวแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ ตัวรถมอเตอร์ไซค์ใช้ไอวอลใช้ซองชาร์จนะ พยายามอย่าประมาทนะครับซองชาร์จนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มาเจาะยิงเกาะนะ อืม ตอนนี้ก็เกมที่สองครับ เกมที่สองก็เป็นไอ้นิคมล้างครับด่านนิคมล้าง อืม นี่กลางเกมละอันนี้เจอคน เนี่ยเหลือตัวท้ายแล้วนะวิ่งยิงถล่มเลย ให้คิวไป ตอนนี้เราเราเลือกที่จะอยู่พื้นที่ที่ดีครับ อันนี้ยิงยิงให้รถระเบิดครับ แต่อยู่ๆเจ้าของเขาไม่น่าจะมีของอะครับ เขาเลยไม่ลงจากรถเลย เลยยอมตาย มีคนอยู่ในเต็นท์ตัวหนึ่งครับ ตัวเดียว ผมจะเข้ามายิงก็ได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าพอดีผมแบบไม่เน้นประมาทนะ เพราะถ้าเราตายขึ้นมาน้องก็ต้องไปเหนื่อยน้อง มันก็ต้องไล่ชุบอีกใช่ปะล่ะ นั้นเราพยายามไม่เล่นเป็นตัวถ่วงให้น้อง แต่จังหวะนี้มีทั้งซ้ายทั้งหน้าเลยครับ กำลังจะ move เข้าเข้าไปยิงบ้านแดงตึกนู้น แต่ว่ามีไอ้สองตัวนี้อยู่ ก็รีบเคลียร์ครับ ตอนนี้ปาดไป คือไปโดนไปโดนไอ้ตัวแดงนะ damage ขึ้นแดงๆเมื่อกี้ ไปโดนไอ้ตัวขาวครับ ไอ้ตัวขาวด้านหลังตรงไอ้วอลเหลืองนะครับ อือหือคีออนไฟชุบอยู่ อันนี้มีทั้งหมดเกือบสามตัวครับ ไอ้นกกรงหัวจุกสีขาวครับ นี่มันตาย ปั๊มยาครับ ตอนนี้จังหวะนี้บอกให้น้องๆรีบเคลียร์ของครับ เช็คของไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืน ไอวอล ระเบิดยาอะไรอย่างนี้พร้อมไหม เพราะเดี๋ยวเราจะไฟวงเล็กสุดท้ายแล้ว เราคงไม่มีเวลาเก็บของแล้ว นี่ครับ ตั้งไอวอลไปครับ อย่าไปห่วง อย่าไปห่วง อันนี้โง่ครับ อันนี้พันยานอกวง คิดได้ยังไง วงก็เล็ก <coughs> จังหวะนี้ต้องเก็บของครับ เลย พันยานอกวง เอาละครับ นี่เราจะเริ่มแผนการอีกรอบหนึ่ง คือ move เข้าวงนะครับ พยายามจะต้อง move เข้าวงนะครับ ไปที่ตึกแดง ตรง airdrop เอ้ย ตรงตู้ ตู้ซื้อของนะครับ move เข้าไป มีคนอยู่ห้องกำแพงขาวตรงนี้เลยครับ นี่มันสนใจน้องๆอยู่ ผมเลยรีบอ้อมเข้ามายิงนะครับ แล้วก็มีคนอยู่ข้างในอีกนะ ยังมีคนอยู่ข้างในอีก นี่ตรงกำแพงขาวก็มีนะ อีกตัวหนึ่ง นี่ศัตรูข้างในเยอะมาก นี่นี่นี่ไอ้วอดำเอาไอ้วอดำแซงคูดแซงคูด เห็นชื่อขึ้นบ่อยแล้ว ชื่อขึ้นชื่อขึ้นบ่อย นี่ปาดไป เนี่ยจังหวะนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะ ผมยิงไอ้ตัวนี้ล้ม ผู้หญิงเขาน่าจะไม่แม่นนะครับ น่าเป็นผู้หญิงคนนั้นน่ะ ถ้าเป็นผู้ชายผม ผมตั้งแต่ผมโดดลงมาผมตายแล้ว อันนี้ไม่ตายเพราะว่าผู้หญิง น่าเป็นผู้หญิงเขายิง ในแทงคูดน่าจะไม่ทันได้มองผมอะ นี่ครับตอนนี้ก็ หาตัวครับหาตัว <coughs> ผมจะพยายามเล่นเล่นใกล้ๆกับนี่แล้วโดน วี เอส มาเกือบตายครับเกือบตาย ดีนะมี skill ตัวละครเคครับ นั่นตายได้เลย <coughs> พยายามอยู่ไว้ใกล้ตู้ชุบอะเพราะว่าแม่งจะชอบมีไอ้พวกที่แบบว่ามาชุบอะ ไอ้ห่าพวกนี้แม่งเกิดทันแล้วแม่ง แม่งเล่นเป็นอะดีมันมีของนิดหน่อยแต่มันเล่นเล่นเป็นอะ มันก็ทำให้เราเสียเปรียบได้ อันนี้จะชิงที่หนึ่งนะครับเหลือแปดคนในแมปวงดีดไปทางขวาตู้ชุบตรงนู้นอีกโอ้โห จังหวะนี้ผมพยายามเล่นไม่ประมาทครับ อันนี้ผมแจ้งคนในทีมนะตามจริงเนี่ยเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ย มันต้องอ้อมขวาไปแล้วนะ อ้อมขวาไปยิงกันเนี่ย มันไม่ทำอะ เสียดายครับตอนนี้ผมก็บ่นน้องอยู่นะ ไม่รู้มันจะโกรธผมหรอ นี่ครับอืมผมโชคดีเนี่ยเนี่ยโชคดีไหม ตามจริงต้องโดนตัวนี้ยิงแล้วเนี่ยยิงตายแล้วเนี่ยตั้งแต่วิ่งเข้ามาแล้ว ไม่เห็นนะครับเห็นแค่สองตอนแรกอะเห็นตัวดำกับตัวผู้หญิง แม่งหมกเม็ดไอ้พวกเนี้ย นี่ครับ โอเคอันนี้เจ้าบีเจ้าเจ้าบี ช้างนมบอกว่าโอ๊ยพี่ต้มขอลงคิวเลยปล่อยนี่ยังมีคนคานเห็นไหม เล่นทนายเอดับครับ บนหลังคาแล้วคิดดู เกม มันต้องใช้สมองขนาดไหน